ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้เตรียมตัวมาไงคะ ดีไหม อ๋อ คิดสดเลยค่ะ
คิดสดเป็นไงคะทีมกิฟต์
มา
ผู้ประกวดทุกท่านคะ
อันนี้แข่งด้วยไหมคะเนี่ย
แข่งค่ะ
Okay.
เขาเรียกว่าอะไร
แล้วเองจบแล้ว
หมายเลขไม่ต้องหมายเลขคนแรกเลยนะคะ ชื่อ ชื่ออะไรวะ คนแรกชื่อกองทิพย์ค่ะ
น้องสวย ใช้ได้
คุณเล่ค่ะ คือบุคลิกภาพ ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะคะ ที่ บ้านค่ะ บ้านบอก
ก็พอได้นะคะ แต่ว่าฟันก็แบบ กลับไปเอาเข้าอีกนิดนึงค่ะ
ลงใครเลือก
นี่ไงนี่เลือกไงเพราะตั้งขึ้นเลือกค่ะ
มันมันมีไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
เชิญเลือกค่ะ
สามคนค่ะ
คุณกองทัพ
อะไร
กองทิพย์กองทิพย์
คุณกองทิพย์คุณจะเลือกอยู่ทีมใครคะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
อ่าอันนี้
เฮ้ยมาอันนี้ทีมเกตลูกเกดบี
มีทีมบี
เจนนิเฟอร์คิม
มีทีมบี ทีมคุณเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
อยู่ทีมลูกเกดค่ะ
ตบมือค่ะ เลือกถูกแล้วลูก
ต่อไปนะคะ
ไม่ต้องถ่ายเขาเขาเขินไม่เอาไม่เอา
สาวสวยจากเมือง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
น้องขนมปี๊บ แตมแตมแตม
น้องสวยบุคลิกภาพได้เสียดายแค่นิดนึง
แต่น้องนี่น่ารักดีนะคะ
แค่แค่นิดนึงนะน้อง น้องตัวใหญ่
กู น้องก็โอเคนะคะ แต่ว่าหุ่นไม่ค่อยได้ค่ะ
หมาเนี่ยสาว
เออบีว่าเหมาะกับพี่ลูกเกดดีนะคะเพราะว่าได้
ทำเป็นวิดีโอ
น้ำอยู่กับ
สวยหน้ามนต์เนาะแมรี่ค่ะ โอ้ยเสียงแต่แต่
เฮ้ยปลามันย่อนะ
ผมเด็กชายหัวเราะตลอดเวลาเลย
เป็นคนอารมณ์ดีเขาเป็นคน
นี่ไม่ใช่รายการเล่นๆนะคะ
เขาจริงจัง
โอ้ mentor นั่งหัวเราะอยู่เลย
น้องเดินทำไมเอาพุงออกมาด้วยไม่เข้าใจ พี่ไม่เข้าใจน้องทำไมเอาพุงเดินออกมา แล้วเราเดินใหม่สิ
ให้เดินให้เดินมาใหม่เหรอคะ
เดินใหม่อีกรอบเดินใหม่เก็บพุงด้วย
ได้สองเส้นได้สองเส้น
ยิ้มทำไม
ไปเอาเหนียงออกแล้วก็มาเพิ่มที่ส่วนนี้นะหน่อย เอาเหนียงมาเพิ่มที่ส่วนนี้นะคะอย่ายิ้มค่ะ ยิ้มแล้วหน้าเหมือนกบไหมพี่
โอ้ คิดอยู่คิดอยู่
แต่ว่าเขาเยอะ
เอาพุงน้องเราไปใส่ตรงข้างบนก็ได้ เลือกน่าจะบอก เลือกค่ะ น้องเขาที่เสียใจด้วยน้องไม่ถูกเลือก
น้องหน้าดี
หน้าเหมือนปลา
แต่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 
ผู้หญิงหน้าลิง
ขอเชิญคอมเมนต์ค่ะ
น้องมาผิดเวทีหรือเปล่า
แล้วว่าเป็นเวทีหรือเปล่า
ไปไม่ถึงนะคะ หรือว่าจะเลือกเพจนะคะ
อะไรหรือเปล่า ร้อยวันปีไม่เคยชวนเรียนทีมอะไรเนี่ย ไม่เคยชวนเรียนทีมอะไรเนี่ย เฮ้ยเอา
เจนนิเฟอร์ไม่พูดโอ้ยเลยผมนี่ละโอ้ย
หุ่นได้นะคะหน้าดี โอเคค่ะ
ก็โอเคค่ะ ชอบ ไม่ตัวเองอะต้องบอกว่าพวกเขาเป็นใครดูจากบุคลิกเรา
เจสซี่เหรอ
ใช่
เจสซี่ชื่ออะไร
ขนมปี๊บ
ขนมปี๊บ
แมรี่แล้วชื่อขนมปังก็ได้อะ
หน้าดี
หน้าดี พระเจ้าดีนะ ขนมปังขนมปี๊บ
แมรี่
แมรี่โอ้ยเยอะเนาะขนมปังขนมปี๊บแมรี่หน้าดี นางฟ้าอย่าถ่ายเขาเขิน
<laughs>
มีทีมบีทีมภูเก็ตและทีมเอ็ม